สวัสดีครับสำหรับวันนี้ pre calculus จะมาดูตัวอย่างของ พวกโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับ Natural Exponential Function นะครับ ซึ่ง ก็คือ e กำลัง x เนาะ ก็ตัวอย่างนี้ เป็นยกตัวอย่างในเรื่องของการคิดดอกเบี้ยทางการเงินแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าฝากเงิน 1,000 บาท ได้ดอกเบี้ยปีละ 8% จงหาว่าเมื่อผ่านไป 5 ปี จะมีเงินเก็บเท่าใด สมมุติธนาคารคิดดอกเบี้ยทบต้นทบดอกแบบต่อเนื่อง ก็การคิดดอกเบี้ยทบต้นทบดอกเนี่ยมันมีอยู่ 2 แบบเนาะ แบบแรกคือแบบ ไม่ต่อเนื่อง อันนี้เสริมให้แล้วกันเนาะ ไม่ต่อเนื่องก็ เงินที่เราได้ จะมีค่าเท่ากับ นี่ตัวแปร t เนาะ a ก็คือเงินที่เราได้เมื่อคิดเสร็จแล้ว ถ้า p เงินต้น คูณ 1 บวก r ส่วน n วงเล็บยกกำลัง n คูณ t นะครับ อันนี้ก็คือแบบไม่ต่อเนื่อง r ก็คือดอกเบี้ย n ก็คือ จำนวน งวดเนาะ t ก็คือปี ก็อย่างเช่น ธนาคารอาจจะคิดดอกเบี้ย 10% ทุก 6 เดือนอะไรเงี้ย แปลว่าปีหนึ่งจ่ายกี่งวดครับ ก็แปลว่าถ้าธนาคารที่คิดดอกเบี้ยสมมติเขาบอกว่า 10% ทุก 6 เดือน แปลว่าปีหนึ่งจ่าย 2 งวดเนาะ เพราะนั้น n ก็คือ 2 ตรงนี้ก็เป็น 10 อะไรแบบเนี้ย ส่วนปีก็คำนวณเอาว่าอยาก n นี้ก็ตัวเดียวกันเนาะ ก็คือจำนวนงวด ก็คำนวณเอาว่าจะคิดฝากธนาคารทั้งหมดกี่ปี แค่นั้นเอง ใส่สูตร P ก็เอาเงินต้นใส่เข้าไปจบ แต่ทีนี้แบบต่อเนื่องคือเป็น อันนี้คือเป็นแบบที่เราเจอในชีวิตจริงแบบจริงจังเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบต่อเนื่องจะเป็นแบบที่ในชีวิตจริงก็ ไม่แน่ใจเอาไปใช้อะไรเนาะ <laughs> คิดว่าไม่น่าจะมี อันนี้ต้องลองถามคนที่เรียนทางด้านนี้โดยเฉพาะเลยเนาะว่าแบบต่อเนื่องเนี่ยเขาไปใช้ทางด้านไหนกันหรือเปล่านะครับ แต่ ไม่ มันจะเป็นอย่างนี้ แบบต่อเนื่องก็คือจริงๆแล้วมันเกิดจากสมการข้างบนนั่นเองก็คือ แบบต่อเนื่องเกิดจากการคิดดอกเบี้ยแบบจำนวนงวดตัวนี้เข้าใกล้ infinity อาจจะคิดดอก เขาเรียกอะไร ส่งดอกทุกวินาทีอย่างเงี้ย <laughs> หรืออะไรประมาณนี้นะครับ หรือทุกชั่วโมงอะไรซึ่งมันก็ ในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้เนาะซึ่งถ้าส่งดอกเข้าใกล้ infinity เนี่ย ต่อปีสมมติส่งดอกทุกวินาทีเลยเนี่ย แต่ว่าข้อเนี้ยเขาอยากให้เราลองทำแบบนั้น เพราะนั้นแปลว่าเวลาคำนวณแล้วอะแบบไม่ต่อเนื่องเนี่ย จะได้จำนวนเงินดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าแบบนี้เนาะเพราะนี้คิดดอกรัวๆเลย อันนี้จะได้จำนวนดอกเบี้ยเยอะกว่านะครับ ซึ่งข้อนี้โจทย์เขากำหนดว่า สมมติธนาคารคิดดอกเบี้ยทบต้นทบดอกแบบต่อเนื่องนั่นเองก็คือ ถ้าจำสูตรนี้ไม่ได้ก็จำสูตรบน แล้วเอาสูตรบนเนี่ยไป take limit เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เนาะ limit n เข้าใกล้ infinity ของสมการข้างบนน่ะ at take limit เข้าไปก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ ก็ไม่พูดถึงการพิสูจน์แล้วกันเนาะ เพราะนั้นข้อนี้คิดดอกเบี้ยแบบต่อเนื่อง ก็แทนค่าครับ เพราะนั้นเงินที่เราได้ A ตัวเนี้ยเมื่อเวลาผ่านไปเท่ากับ 5 ปี จะมีค่าเท่ากับ 1,000 บาท คูณ e ยกกำลัง n ดอกเบี้ยปีละ 8% ก็คือ 0.08 เนาะ 8% ก็คือเศษ8ส่วน100นะครับ ก็คือ 0.08 คูณกับเวลาที่เราต้องการก็คือ 5 ปี แล้วก็กดเครื่องคิดเลข มันจะได้อยู่ประมาณ 1,491.82 ลองไปเทสดูอีกทีเนาะ อันนี้คือกดทิ้งๆไว้คร่าวๆเนาะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของ exponential function ที่อยู่ในรูปฐาน e นะครับ ที่อยู่ในรูปแบบ natural ที่ใช้ในที่มีการนำไปใช้กับโจทย์ปัญหาในชีวิตประจำวัน โอเค ไม่รู้ประจำวันหรือเปล่าเนาะ ก็วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ